วันนี้นะครับ สิ่งที่สาระสำคัญของการเกษตรก็คือแหล่งน้ำนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำการเพาะปลูกไม่ว่าจะเป็นพืชไร่พืชสวนหรือพืชนานะครับ ก็ต้องพึ่งแหล่งน้ำการทำแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นธนาคารน้ำไม่ว่าจะเป็นโคกหนองนาหรือบ่อน้ำบาดาล ซึ่งปัจจุบันเราก็ส่งเสริมให้ ใช้โซลาร์เซลล์ในการสูบซึ่งจะเป็นประโยชน์แล้วก็ประหยัดพลังงานให้กับเกษตรกรและก็ต้นทุนก็ต่ำด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องส่งเสริมให้มีแหล่งน้ำในพื้นที่การเกษตรทุกพื้นที่นะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญ
เราจะสู้ไปด้วยกัน จะก้าวไปไม่หยุดยั้งรวมพลังประชารัฐเป็นหนึ่งเดียว เรามารวมใจ สร้างฝันให้เป็นจริง เพื่อสิ่งที่